การเมืองอีสานปั่นป่วนพรรคเพื่อไทยพท.กำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่จนต้องเร่งแก้ไขสถานการณ์อย่างเร่งด่วน คลื่นใต้น้ำทางการเมืองกำลังซัดสาดพรรคเพื่อไทยอย่างหนักหน่วงจากข่าวเช้าคลิปเสียงอังเคิลฮุนที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพรรคอย่างรุนแรง เลือดไหลไม่หยุดสสหลายคนตัดสินใจย้ายค่ายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในภาคอีสาน หนีตายสสบางส่วนพยายามขยับตัวไปอยู่ในบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์หรือมองหาลู่ทางในการตั้งพรรคใหม่ ดีลล่มมีข่าวลือว่าเกรียงไม่สามารถตกลงดีลกับเนวินและพรรคสีน้ำเงินได้ วิกฤตการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากคลิปเสียงอังเคิลฮุนหลุดซึ่งเป็นชนวนที่ทำให้สสหลายคนตัดสินใจย้ายพรรคอย่างรวดเร็วแม้ว่าหลายคนในพรรคจะเชื่อมั่นว่าสามารถจัดการวิกฤตได้แต่การตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญที่ทำให้คุณแพทองธาร ชินวัตรหลุดจากตำแหน่งนายกกลับเป็นการพลิกเกมครั้งใหญ่และเปิดโอกาสให้พรรคภูมิใจไทยผงาดขึ้นมา สัญญาณบ่งชี้ถึงวิกฤตนี้คือภาวะเลือดไหลของพรรคเพื่อไทยที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องสสหลายคนตัดสินใจย้ายไปซบขั้วอำนาจใหม่เช่นเกรียง กัลป์ตินันท์ขาใหญ่จากอุบลราชธานีหรือเสี่ยโกโกศลปัทมะสสโคราชซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภายในพรรคที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แรงกระเพื่อมในพรรคยังไม่จบสิ้นเมื่ออดีตรัฐมนตรีหลายท่านซึ่งเป็นสสเขตพยายามหาทางขยับตัวเองขึ้นไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าในขณะที่สสรุ่นใหญ่หลายคนกำลังรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งพรรคใหม่นำโดยบุคคลสำคัญจากหลายจังหวัด ความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากคลิปเสียงอังเคิลและปัญหาชายแดนกัมพูชาทำให้สสทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ไม่ไว้วางใจสถานการณ์ของพรรคจึงพยายามหาทางออก เหตุการณ์ที่เกรียงปรากฏตัวที่โรงแรมดังซอรังน้ำหลังจากเปิดตัวลงสมัครกับพรรคเพื่อไทยเพียงหนึ่งวันแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนทางการเมืองแม้ว่าเกรียงจะยอมรับว่าได้พบกับเนวินชิดชอบจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้เตรียมการย้ายสสในทีม แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผันมีข่าวลือว่าดีลย้ายค่ายไปภูมิใจไทยไม่เป็นผลสำหรับเกรียงเนื่องจากสสที่อ้างว่าเป็นลูกทีมของเขาได้ตกลงกับพรรคสีน้ำเงินไปแล้วทำให้ครูใหญ่ไม่ตอบตกลง ยิ่งไปกว่านั้นการที่เกรียงถูกถ่ายภาพขณะพบกับเนวินและดีลไม่สำเร็จทำให้ความไว้วางใจจากพรรคเพื่อไทยลดลงและการย้ายไปพรรคกล้าธรรมก็ต้องคิดหนักเนื่องจากเขต1อุบลราชธานีซึ่งมีวรสิทธิ์กันตินันท์ลูกชายเป็นสสต้องเผชิญกับการแข่งขันจากพรรคส้ม ในขณะเดียวกันชูวิทย์กุยพิทักษ์พรพัลลภได้รับตำแหน่งใหม่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการเกษตรของธรรมนัสพรหมเผ่าและเตรียมลงสมัครในนามพรรคกล้าธรรมซึ่งน่าจะสร้างความพึงพอใจให้กับเขาหลังจากที่การเลือกตั้งครั้งก่อนไม่ได้รับการดูแลจากพรรคเดิม สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือน้องการสุดารัตน์พิทักษ์พรพัลลภลูกสาวของเสี่ยกุยสสอุบลจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งคาดว่าจะไม่ตามพ่อไปกล้าธรรมแต่จะตัดสินใจด้วยตนเองมีข่าวว่าเธออาจจะเข้าร่วมสร้างอาณาจักรสีน้ำเงินเพื่อเติมเต็มความสำเร็จในภาคอีสานตอนใต้ พรรคเพื่อไทยในภาคอีสานกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อผู้บริหารพรรคต้องเร่งแก้ไขสถานการณ์เพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นและต้องเผชิญกับศึกเลือกตั้งปี 2569 ที่มีเป้าหมายในการกวาดสสให้ได้ 200 ที่นั่ง 10 ซึ่งเป็นเดิมพันสำคัญของเดอะซันสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการเลือกตั้งที่รอพิสูจน์ฝีมือ คุณคิดอย่างไรกับสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งอย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย